มาสอนทำตามคลิปนี้นะคะ เนี่ย
ว่าอ้ออาอ้อเอมาลองรักแท้ของน้องไม้ว่าอ้อเออ้ออา
มา มา อย่างแรกอุ๊ยเข้า TikTok เนาะ ไม่ของเราเล่น TikTok ได้แค่
สวัสดีค่ะ
TikTok นี้เนาะ TikTok อย่างอื่นทำอะไร อย่างแรกกดไปที่เพลง
ว่าอ้ออาอ้อเอมาลองรักแท้ของน้องไม้ว่าอ้อ
อยากได้เพลงอะไรเลือกเลยนะคะ แต่เราจะเอาเพลง อย่างนี้เนาะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดกับนายแบบนั้น นายไม่ใช่นักฆ่า แต่นายคือนักรบ
เอาดอกจำได้ไหม
แข็งกว่าที่
มา
ฉันเข้าใจที่นาย
ต่อไปก็กดเลยนะ
ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมอง
บ่เห็น
เช่นความหัก
กดกี่นาทีก็ได้แล้วเราจะเอาแค่นี้
ดอกจำปา
กดไปที่สติกเกอร์
ไปบ้านพิษบนแตกช่ออ่อน
กดไปที่อันนี้
มองเขาเลยมอง
ซูมให้ชัด
บ่เห็น เช่นความหัก ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่ออ่อนพิษมองเขา
เขาเลือกของตัวเองเสียงดัง
การถ่ายคลิปอยู่
เลยมองบ่เห็น
ถ่ายคลิปอยู่
เช่นความหัก ดอกจำปา ไปบ้านพิษ
จะเอาวันไหนก็ได้นะคะเราไม่ว่า
บนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก
นี่เนาะถ้าเราจะเอา
ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมอง
ระวังระวังครีมรั่ว
บ่เห็น
หึ
เช่น
โมโหเลย
ความหัก ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น
พิมพ์แค่นี้แล้วก็สีอะไรก็ได้นะคะ
เช่น ความหัก ดอกจำปาไปบ้านพิษบนแตกช่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความ
เสร็จแล้วนะคะแค่นี้เอง
ดอกจำปาไปบ้านพิษบนแตกช่อนพิษมองเขาเลยมอง
ก่อนแล้วนะคะ
บ่เห็น เช่นความหัก ดอกจำ บนแตกช่อ มองบ่เห็น เช่นความหัก ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่อนพิษมองเขาเลยมอง บ่เห็น เช่นความหัก ดอกจำปา ไปบ้านพิษบนแตกช่อนพิษมองเขาเลยมอง
นี่นะคะเสร็จแล้ว
บ่เห็น
ไม่เห็นจะยากเลยเนาะ แต่คลิปนี้เรา
ตอนนั้นเธอยังตัวเล็กตอนมัธยมเธอยังไม่โตเลย
เราทำยังไงคะรูปภาพอัพแบบนี้แต่เรายังตัวเล็กอยู่นะ
เลือดแน่นหนามาก
ให้คุณเอาอย่างนี้นะคะ
ช่วยไปอยู่กับเขา
เข้าไปที่แอปนี้
ปัญญาอ่อน
แล้วทำยังไงรู้ปะคะ
ๆคุณชายผมน้อยเรื่องบ้าน
เป็นเพื่อนเดียวนะ
กดไปที่
ไม่ต้อง
แต่งตัว
ทำให้ตัวเองปัญญาอ่อน
และเราก็กดไปที่อันที่เราอยาก อยากได้นะคะ
ซูโม่คุมาโร่เป็นหนามยอกอกฉันมานานพอแล้ว ฉันอยากกำจัดเขาให้สิ้นซากไปสักที
เมื่อเราอยากใช้ เนี่ยมันก็จะมีนะ
นายฆ่าเขาไม่ได้
ถ้าเป็นวัยเด็กก็สามารถแต่งได้นะคะ คือเราอยากแต่งชุดว่ายน้ำ
ผมจะหายตัวไป
อย่างนี้ ไม่ได้ เพราะมันต้องใช้เพชรเนาะ
ผมช่วยให้คุณหายไปด้วยได้นะ
แต่ถ้าเจอเพชรห้ามกดนะคะใครมีเพชรซื้อได้ ใครไม่มีเพชรก็ทำไม่ได้นะ แต่ F R E E กดไปเลยนะคะ เพราะมันฟรีนะคะ เอาไหนก็ได้เนาะ
ช่วยด้วย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ไมค์เบรสเลอร์
แล้วธุรกิจ
อ่า วันนี้
อยากได้ชีเดสก็ได้
รู้ไหมแบบนี้เลยมันเหมือนกับเรื่องเจมส์บอนด์เลยว่า
เนี่ยเราเอาชิ้นนี้ไปแล้ว เราจะเอาชิ้นนี้นะ มันก็จะกด
เป็นคนเงียบสินะ
พอเรากด หลังห้ามเลื่อนหรือกดกากบาท ไม่งั้นมันจะเริ่มใหม่ค่ะ
ผมมีข้อแม้ด้วย ว่ามาเลย
ไม่เล่น
ครอบครัวผม ผมอยากเจอพวกเขา ผมเออผมผมช่วยเรื่อง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คุณคงไม่ต้องแนะนำตัวแล้วนะ
แม่คะ
มันจะเป็นแบบนี้
วันนี้ซื้อชาเวฟมาให้ด้วยนะคะสองกระป๋อง
เฮ้ยแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน
ทานกับพี่เนจะกิน คอแห้งแล้วเนี่ย
I've done this a thousand times. In virtual reality?
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
This is just the beginning. Soon, the world will hear my name.
ในที่สุด นี่แหละคือวิธีที่เราจะโค่นไอ้ปีศาจสารเลวตัวนั้นได้ทั้งทีบันทึกธนาคารสำเนาพวกอีเมลแล้วก็ข้อความ
ตุด แล้วเรามา แสนะ
จะต้องพบกับการจับกุมของพวกเขา เราจะต้องเผยแพร่เรื่องนี้ก่อนรายงานการจับกุมของรัฐจะแถลงพรุ่งนี้ไปจนกว่าผมจะเจอลูกชายของผม
ทาน
ถ้าท่านต้องการเวลาเท่าไหร่
หน้าผากก็อย่างเงี้ยนะ เนื้อผิว
ไปติดตามโอเมก้าด้วยเหรอ นั่นรังรักของมาคิมาที่มาบังคับมาติดกับเท้า
นี่จะทำให้พวกเขาไปจากฝั่งนี้
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
เข้าไปได้ยังไง
Double kill.
สวยๆอ่ะ
ดูเหมือนจะถล่มเลย เออจากนั้นน่าจะเร็วหน่อย ใช่
นี่เนาะเราก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ แต่งตัวอะไรได้หมดเลยนะคะ
พบศัตรูแล้ว
เกาหลีญี่ปุ่น
ขอบคุณนะ
แล้ว ทรงผม ลดอายุอุ้ยทรงผมลดอายุไม่เอานะ ไม่สวย เวลาเราทำอะไรมันก็ไม่สวยอ่ะ เรียกเสื้อใจ เขา ดอกจำปา ไปบ้านพิษบอลแต่
I may not be a game master, <laughs> but I am a master of games.
ใส่หัวไปให้หมด เฮ้ย ทำไมเพลงถึงเงียบไปล่ะเนี่ย
ไปตรงนั้น
อยากเล่นซ่อนแอบกันงั้นสินะ
ช่วยด้วย
หวัดดีสิ
พบศัตรูแล้ว
คิดว่าจะกำจัดไอ้ราจริงๆนะ
First blood.
ไหนบอกมาสิ ว่าจะให้ฉันฆ่าแกด้วยวิธีไหนดีฮะเฮ้ย
ช่วยด้วย
จะพูดอะไรก็ระวังปากนะ
ขอบคุณนะ
เพราะมันไม่รู้ว่าตัวเองจะกี่วิแกจากปาก
ถวา
คิดว่าคงง่าย
ยบังคมเจ้า ลา
Triple kill.
แกไม่ใช่หรือยังไง
ชาตินี้
เจ้าหมูจะต่อยเขาเป็นเรื่องรอบตัว
เยี่ยมเลย
อาจจะละลายเลย
I may not be a game master, <laughs> but I am a master of games.
องค์รา ชา
ของอยู่นี่
ขอ พระองค์ทรงเกษ
ของอยู่นี่
ม
ไม่ไม่เห็นหน้า
สำหรับ งานประกาศเคียงขัด
เด็ก
ขอของหน่อย
พย ทา
มันคือจริงแกดูไหมล่ะ
ของอยู่นี่
ใจเย็น
ขอบคุณนะ
เราเป็นผู้ชาย ผู้ชายก็ต้องคุยกันให้จบๆไป เรามาคุยกันดีกว่านะ ตอแหลซะดีกว่า
ค่ะท่าน
เขาอยู่นี่
ใครคะ
เด็กรับใช้ของไอ้เวรจอนนี่ไงล่ะ ลูกกู
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ บันทึก บันทึก
น้องชาย
First blood.
เราจึงเป็นคุยกัน
แล้วเราตัด
มาคุยกันดีกว่า
แล้วเราตัดมาที่
สมมุติให้
ที่นี่นะคะ
พร้อมกับลูก
รังภาพ
เราช่วยให้เธอ
นี่นะคะ มาแล้วเจ้าสาวหน้าสวย
หาย คนทรยศ
เราจะลงมาเมคอัพอีกเลย
จะราคาเท่าไหร่
เฮ้ย เราว่าหน้ามันอ่อนนะ เหมือนใครคนอีกเลยที่ไม่ใช่เรา ดอกจำปา
แกทรยศ
ไปบ้านพิษบนแต่ชอ คิดมองเขา
อ้วนขึ้นทุกวันทุกวันเข้าสู่ประเทศของเราทุกแห่ง
บ่เห็น เส้นความหัก
พ่อแม่ของพวก
ต้องหาใครเป็นเจ้า
เราหยุดยืนกันเลย
เลือกอย่างคิด เลือกเสือ
ปรสิตชา
มึงคุยอะไรเนี่ยยิงทะลุเดี๋ยวกูแบนแม่ง
ใจ เขา เจ้าดอกจำปลา ให้กลับมา
I may not be a game master,
เจ้าของ
<laughs> but I'm a master game.
เจอกู
ข้อเสนอของฉันก็ยังเหมือนเดิม
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เอาเยอะเลย
ปัญญาอ่อน
ที่เราเสนอไปตั้งนาน ขอร้องครับ
บ๊ายบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจ้าดอกจำปา
เออนะมึง
กลับมา ดอกจำปา อ้าวทุกคนยังไม่ไปอีกเหรอ
What?
นายตอบด้วย
เอ้ย
ทีมบราโวรายงาน
มันออก